ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนี่นำเสนอเกี่ยวกับตู้ลูกชิ้นนะคะตู้ขายลูกชิ้นค่ะ ลูกค้าที่ติดต่อมาที่ถามหานะคะตอนนี้ได้ผลิตออกมาแล้วนะคะ ความสูงอยู่ที่35ค่ะด้านข้างอยู่ที่34ค่ะ ความยาวอยู่ที่65ค่ะ ลองชมกันไปนะคะ ด้านนี้มีตะขอค้ำไว้ค่ะ เวลาเราเปิดค้างไว้เวลาหยิบลูกชิ้นนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0835921666 ค่ะเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เป็น Line ID เช่นกันนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็มีที่จับค่ะ มีสองสีค่ะสีเนื้อไม้กับสีออกสีไม้สักค่ะ